จากสภาวะเศรษฐกิจที่เปลี่ยนแปลง และสังคมที่เปลี่ยนไปอย่างรวดเร็ว บีบเค้นให้เกิดความตึงเครียด และส่งผลกระทบถึงสถาบันครอบครัว จนกลายเป็นวังวนของปัญหาในวงกว้าง โดยเฉพาะในเด็ก เยาวชน และสตรีที่มักตกเป็นเหยื่อทารุณกรรมด้วยความรุนแรง อย่างกรณีของผู้ที่เข้ารับบริการ ณ ศูนย์ให้คำแนะนำปรึกษา ปัญหาเด็ก เยาวชน และครอบครัว ที่ก่อนหน้านั้น ผู้เป็นแม่ได้พาสามีและบุตรชาย เข้ารับคำปรึกษา เพื่อหาทางออกให้กับปัญหาครอบครัวที่เธอกำลังเผชิญอยู่ แต่การกลับมาอีกครั้งของผู้เข้ารับบริการรายนี้ มีเพียงเธอกับลูกชายที่มาขอความช่วยเหลือกับบ้านพักเด็กและครอบครัว ด้วยปัญหาการถูกทอดทิ้ง ไร้ที่พึ่ง ซึ่งเจ้าหน้าที่พร้อมเข้าช่วยเหลือให้ที่พักพิง และร่วมแนะนำหาทางออกไปด้วยกัน
ภารกิจของกรมก็จะเป็นในเรื่องของการคุ้มครองสวัสดิภาพเด็กนะคะซึ่งตรงนี้เราก็เป็นการดำเนินงานตาม พันธกรณีระหว่างประเทศด้วยคืออนุสัญญาว่าด้วยสิทธิเด็กนะคะในขณะเดียวกันเนี่ยเราก็ทำตามพระราชบัญญัติคุ้มครองเด็กที่เรา ดำเนินการอยู่ด้วยนะคะซึ่งเราก็มุ่งหวังที่จะให้เด็กและเยาวชนในประเทศได้รับการคุ้มครองนะคะได้มีความมั่นคงในชีวิตคือในเรื่องของสวัสดิการสังคมนะคะอันนี้ก็จะส่วนใหญ่จะเน้นไปเด็กที่อยู่ในสถานรองรับของเรานะคะที่มุ่งหวังที่จะให้เขาเนี่ย ได้เติบโตขึ้นมาอย่างเป็นคนที่มีความมั่นคงในชีวิตแล้วก็เขาสามารถที่จะยืนหยัดอยู่ในสังคมได้หลังจากที่ อยู่กับเรามาแล้ว
บ้านพักเด็กและครอบครัว ภายใต้การดูแลของกรมกิจการเด็กและเยาวชน เป็นสถานแรกรับที่มีหน่วยงานในภูมิภาคทั้ง 77 แห่งทั่วประเทศ ซึ่งเปรียบเสมือนม้าเร็วในการเข้าไปช่วยเหลือคุ้มครองเด็ก ซึ่งที่แห่งนี้มีเจ้าหน้าที่ที่สามารถให้คำปรึกษาแนะนำทางออกให้กับผู้ที่ประสบปัญหา ไม่ว่าจะเป็นปัญหาในเรื่องพฤติกรรมของเด็กและเยาวชน หรือแม้กระทั่งปัญหาในเรื่องของครอบครัว ปัญหาความรุนแรง หรือปัญหาที่ประสบในพื้นที่ ศูนย์ให้คำแนะนำปรึกษาปัญหาเด็ก เยาวชน และครอบครัว ถือเป็นหัวใจสำคัญของบ้านพักเด็กและครอบครัว ที่เปิดทางให้ทั้งเด็ก เยาวชน และครอบครัว ได้รับการช่วยเหลือและหาทางออกให้กับทุกปัญหา ด้วยความห่วงใยของกรมกิจการเด็กและเยาวชน ที่เชื่อมั่นว่าสังคมจะดีขึ้นได้ ถ้าเราร่วมสู้ไปด้วยกัน